สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใด มาดูไพ่ใบแรกกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ เอ่อ อัศวินเหรียญนะคะไพ่ใบที่สองได้ไพ่ เมจิกเชียน ไพ่ใบสุดท้าย ได้ไพ่ The World อ่ะ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้โอ้ยจัดว่าดีนะ จริงๆแล้วจัดว่าดี คุณกำลังมองหาความมั่นคงให้กับชีวิตคุณมากขึ้น ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ย ราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ย้ายออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภา ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มันจะมีการแปรปรวนของทุกๆทั้งสิบสองราศี ในบางราศีก็แปรปรวนไปในด้านลบ อาจจะเป็นลบช่วงแรกๆ แล้วจะดีในช่วงกลางๆปลายๆ ส่วนบางราศีก็ ดีขึ้นมาเลย โดดเด่นขึ้นมาเลย โดยเฉพาะชาวราศีพิจิกจะดีนะคะ ใครที่เกิดราศีพิจิก หรือใครที่เกิดลัคนาพิจิก ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ย เขาบอกว่ามีความมั่นคงในด้านทรัพย์สินเงินทองมากยิ่งขึ้น มองโฟกัสในเรื่องการทำงานเกี่ยวกับเรื่องลาภผลรายได้ และงานของคุณอาจจะเป็นงานที่คุณทำมาแล้วพัฒนาต่อยอดทำให้คุณเนี่ยสามารถนั่งอยู่กับที่เฉยๆ แต่ก็ยังมีรายได้ไหลเข้ามาเรื่อยๆ บางคนก็ได้จากการเล่นหุ้น บางคนก็ได้จากการทำธุรกิจที่เรียกว่าต่อยอดแล้วมันจะเติบโตขยับขยายของมันไปเองเรื่อยๆ ทำให้มีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆ หรือไม่บางคนก็กำลังที่จะ คิดค้นหรือคิดหาทำอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก ถ้าในด้านเรื่องการงานแล้วเขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้นแต่ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็เรียกว่าจับเงินจับทองได้อย่างง่ายๆ ด้วยความรู้ความสามารถ เพราะไพ่ใบที่สองเป็นเมจิเชียน คุณเป็นคนรอบรู้ โดยเฉพาะชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก ใครที่รอบรู้หลายๆด้าน ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าราศีพิจิกจะต้องเก่งไปหมดทุกคน ต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่มีความรอบรู้หลายๆด้าน สามารถที่จะหยิบจับทำอะไรฉันก็ทำได้ไปซะหมดทุกอย่าง จะยิ่งมีเอ่อจะยิ่งมีโอกาสมากกว่าคนที่ เก่งแค่เพียงอย่างเดียว เก่งแค่เพียงเรื่องเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีความรู้หลากหลายหรือหลายด้าน มันจะสามารถที่ว่าเอ๊ะไอ้นี่ฉันก็ทำได้ไอ้นั่นฉันก็ทำได้ จะเอาในสิ่งที่คุณรู้หลายด้านนี่แหละ มาประกอบเป็นอาชีพ แล้วส่งผลทำให้คุณอาจจะทำงานทางด้านโลกออนไลน์ก็ได้ หรือคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ด้วยการใช้คำพูดคำจาต่างๆ หรือบางคนอาจจะเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์หรืออาจจะทำทัวร์อาจจะมีการทำพาไปมูก็ได้ การทำ เป็นไกด์เป็นล่าม หรือทำทัวร์ คุณอาจที่จะไม่ได้ทำด้วยตัวคุณเอง คุณอาจจะจ้างคนแล้วคุณก็นั่งเก็บกินผลประโยชน์ตรงนั้นได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการทำอะไรเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกก็ได้ หรืออาจจะติดต่อสินค้าต่างประเทศที่ดูว่าเอ้ยอันนี้มันน่าจะเอามาขายในไทยนะ ราคาที่ต่างประเทศมันถูกกว่าในไทยมากเลยทีเดียว คุณก็อาจจะมีคนรู้จักอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วทำให้คุณเอามาขายในโลกออนไลน์ที่สามารถตัดราคาคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่ามาดามไปต่างประเทศแล้วจะเห็นว่าโหราคามันต่างกว่ากัน ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอ หลายพันเลยเหรอมิน่าก็ถึงเอามาขายได้ถูกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีช่องทางในการทำมาหากินมากยิ่งขึ้น บางทีเราอยู่เฉยๆ อยู่กับที่เราก็สามารถต่อยอดได้สำหรับชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก บางคนที่มีสติปัญญาในด้านนี้นะคะ ส่วนบางคนที่ รู้น้อยนะคะ ควรศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมจะได้เสริมสติปัญญาให้กับคุณ แล้วคุณจะมีโอกาส คุณจะมีช่องทางมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องการเงินเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกเลยทีเดียวในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าใครที่โสดอยู่ก็จะได้พบรักกับชาวต่างชาติเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ของคุณ เพราะคุณเป็นคนพูดเก่งคุยเก่ง วาทศิลป์ดี พูดโน้มน้าวให้คนเชื่อถือคุณได้ง่าย ดังนั้นเวลาใครที่เข้ามาคุยกับคุณติดหลุมละติดหลุมตกหลุมรักคุณตรงคำพูดคุณนี่แหละ อยู่ที่คุณจะเลือกหรือจะไม่เลือก นะคะ บางคนชาวราศีพิจิกเลือกงานไม่เลือกความรักก็มี อยู่ที่ราศีพิจิกในแต่ละคน ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว เขาบอกว่าคนที่มีครอบครัวแล้วกำลัง สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น อยากให้มีความมั่นคง อยากให้มี เอ่อเขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัว เพื่อความมั่นคงของครอบครัวนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานจัดว่าแข็งแรงดี ส่วนเอ่อ ผู้สูงอายุถ้าไม่มีโรคประจำตัวจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ต้องรักษาไปตามอาการตามโรคที่มีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเอ่อ โชคลาภเอออันนี้มันเป็นกรณีพิเศษสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเลยนะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องเงินได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นมาดูว่าควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญอย่างไรถึงจะยิ่งเฮงยิ่งปังมากกว่าเดิมใบแรกเขาบอกว่าให้จุดกำยานฉีดน้ำปรุงพรมน้ำอบก็ได้ที่หิ้งพระหรือที่ที่เทพนะคะ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกา ในวันอาทิตย์วันอาทิตย์ปีนี้ มันอุบาทเพราะฉะนั้นจะได้ไปปัดเป่าเอาความอุบาทออกไปอุปสรรคติดขัดต่างๆการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆการขัดแย้งต่างๆการติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีหรือคนอิจฉาต่างๆนานาออกไปจากชีวิตเราซะเทพจะปัดเป่าออกไปนะคะจะทำให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีมากยิ่งขึ้น ใบต่อมาอืมวันอาทิตย์อีกแล้วเขาบอกว่าให้ซื้อแอปเปิลแดงแจกเด็ก แอปเปิลแดงแจกเด็กในวันอาทิตย์ ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณจะซื้อหนึ่งลูกก็ได้หรือคุณจะซื้อหกลูกก็ได้ที่เป็นแอปเปิลแดงแจกเด็กจะแจกหกคนหรือจะแจกคนเดียวหกลูกหกลูกเลยก็ได้หรือจะแจกแค่เพียงหนึ่งลูกก็ได้สุดสุดแล้วแต่คุณแล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคน เพื่อเป็นการอะไรแอปเปิลเนี่ยเวลาที่เราแทะแล้วเรากัดเข้าไปเราจะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอม มันจะได้ทำให้ชีวิตของคุณหอมหวานมากยิ่งขึ้นและแอปเปิลสีแดงเสริมอำนาจวาสนาบารมีในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกอำนาจวาสนาบารมีของคุณมันตกต่ำลงไปเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าปีนี้มันอุบาทเพราะฉะนั้นถูกคนใส่ร้ายป้ายสีอยู่ถูกคนนินทาอยู่ถูกคน แอบแกล้งอยู่ ภายหลังเบื้องหลังอาจจะต่อหน้าเป็นมิตรเป็นมิตรลับหลังเป็นศัตรูกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นการที่เรียกทำให้อำนาจวาสนาบารมีของเราเนี่ยมีกลับมามากยิ่งขึ้นด้วยการให้ทานบารมีนะคะในวันอาทิตย์นะอย่าลืมนะในช่วงห้าในสิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใบต่อมาเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันพฤหัสบดีสิบเก้าจบในวันศุกร์สวดในวันศุกร์นะสิบเก้าจบวันศุกร์ปีเอ่อวันสวดพระคาถา ประจำสวดพระคาถาประจำวันพฤหัสบดีสิบเก้าจบพระคาถาประจำวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีปีนี้โลกาวินาศสวดเพื่อดับโลกาวินาศเพราะสวดในวันศุกร์วันศุกร์เสริมเรื่องอะไรความรักการเงินดับโลกาวินาศเพราะอะไรถ้าไม่ดับความรักเราจะมีปัญหาการเงินเราจะมีปัญหา แต่วันศุกร์ปีนี้ทั้งอธิบดีทั้งธงชัย เอาอธิบดีและธงชัยไปดับโลกาวินาศเลยนะคะ โลกาวินาศจะทำอะไร ถ้าเราไม่ทำมันก็อาจจะทำให้เรามีเรื่องเสียทรัพย์ จากการเจ็บป่วย ถ้าไม่เจ็บป่วยตัวเราก็จะเจ็บป่วยญาติผู้ใหญ่ หรือลูกหลานภายในบ้านทำให้เราต้องเสียทรัพย์ เสียเงินเสียทอง ความรักอาจจะมีปัญหาระหองระแหงกัน พูดกันไม่ค่อยลงตัว พูดจาขวางหูกันนะคะ ประมาณนี้ พูดจาดูไม่นุ่มนวล แต่ถ้าเราสวดพระคาถาประจำวันพฤหัสบดี สิบเก้า จบในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีในวันศุกร์ มันจะทำให้เราพูดอะไรดูนุ่มนวลขึ้น ดูน่ารักน่าฟัง ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ดูมีหลักการ ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะวันพฤหัสมันเป็นดาวผู้ใหญ่ จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเรา ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยรักเรา อยู่ดีๆเกลียดเรา หรืออยู่ดีๆอคติกับเรา โดยที่บางทีเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงแต่แค่เขาไปทำ ไปฟังคำยุแย่ของคนอื่น ในช่วงเนี้ย ราหูย้าย มันทำให้ ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนนะคะ ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ จ้องอคติกับเรา เชื่อคำยุแย่ของคนอื่น แต่ถ้าตัวเราอยู่นิ่งๆมาโดยตลอดนะ ไม่ไม่ต้องต้องบอกก่อนเลยนะว่าอย่าไปแก้ต่างนะ ยิ่งแก้ต่างยิ่งเข้าตัว เหมือนเราอ่ะกินปูนร้อนท้อง แต่ถ้าเรานิ่งเราไม่สนใจเราไม่แก้ต่าง เกลียดก็เกลียดไป เพราะว่าเกลียดก็ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นมา รักเราก็ทำให้เราแค่เพียงเสมอตัว ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ผลักดันอะไรเราเพียงแต่แค่รักเราเราก็แค่สบายใจ ไม่ต้องรู้สึกว่าต้องมาปั้นหน้าใส่ว่าโอ้เขาเกลียดเราแต่เราก็ยังต้องไปปั้นหน้าคุยกับเขาแบบเนี้ยนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะสบายใจยิ่งขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกคุณช่วยเหลือตัวเองเป็นดีที่สุดนะคะ ดังนั้นทำแบบนี้ซะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และจะดีมากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับเอ่อต้องบอกว่า ชาว ราศี พิจิก หรือลัคนาพิจิก ช่วงเนี้ยช่วงที่ราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุม ดวงคุณเปลี่ยนเยอะมากเลยนะ ดีแทบทุกเรื่องเลย ดังนั้นเสริมซะ เสริมพลังบวก รับพลังบุญให้มันดี เฮงเฮงปังปังมากยิ่งขึ้นนะคะ จบคำพยากรณ์ค่ะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลไพ่ศาสตร์ไพ่ที่มีหนึ่งเดียวในโลกคือศาสตร์ญี่ปุ่นไพ่โคโคโลโนะหรือเรียนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้ แต่มาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษนะ คือคอร์สศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ญี่ปุ่นที่มีหนึ่งเดียวในโลก ที่โรงแรมเมเบิลสอนวันเดียวจบตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ในเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ยังไม่ได้กำหนดวัน อาจจะเป็นต้นเดือนหรืออาจจะเป็นปลายเดือนกรกฎาคมก็ได้ แต่จะสอนไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะ เพราะว่าจะได้เพื่อเพื่อที่คนทำงานจะได้ลงเรียนได้ ใครสนใจที่โรงเรียนต้องจองคิวเข้ามา เพราะมาดามเปิดรับจำนวนจำกัด รับแค่เพียง สามสิบ คนเท่านั้น เพราะต้องไปจองโรงแรม สามสิบ ที่นั่งแล้วเขาจะมีอาหารให้ สามสิบ กล่อง ดังนั้นถ้าเกินจากนั้นนะคนที่เป็นส่วนเกินจะไม่ได้อาหาร มาดามจึงต้องรับรับจำนวนจำกัด ใครสนใจต้องรีบทัก inbox มา เต็มแล้วจะไม่รับนะคะ ราคาพิเศษบอกได้เลยว่าราคานี้ไม่เคยเปิดสอนมาก่อน เปิดสอนครั้งนี้ครั้งแรก ราคาแค่เพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณสามารถที่จะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาอีกเลย จ่ายแค่ค่าเรียนแล้วคุณเตรียมแค่ค่าค่ารถเดินทางไปกลับ กับปากกามาหนึ่งด้าม แล้วก็ตำราได้ฟรี ไพ่ได้ฟรีนะคะ มีอาหารกลางวันให้ฟรี มีอาหารว่างช่วงเบรกให้ มีใบประกาศให้ มีรหัสให้เข้าไปดู ดูย้อนหลังฟรีอีกสามเดือนนะคะ ใครสนใจเรียนทัก inbox มา เดินทางง่ายสะดวกสบายโรงแรมเมเบิลอยู่ตรงถนนศรีนครินทร์ ติดกับถนนบางนาตราดกมที่ สี่จุดห้า สามารถที่จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงสถานีวัดศรีเอี่ยม มองฝั่งตรงข้ามมาจะเห็นโรงแรมเมเบิลเลย คุณข้ามฟากมา หรือคุณจะนั่งเอ่อ รถเมล์ก็ได้นะคะ ถ้าใครอยู่แถวเอ่อหมอชิดลาดพร้าวขี้เกียจไม่อยากนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง คุณจะนั่งรถเมล์สาย สี่สิบห้า มาลงหน้าโรงแรมเมเบิลเลยก็ได้นะคะ หรือใครอยู่แถวรามหนึ่ง คุณก็สามารถนั่งรถไฟนั่งรถ ประจำทางสาย สองศูนย์เจ็ด มาลงหน้าโรงแรมเมเบิลได้ หรือใครที่นั่งสาย สามสิบแปด สี่สิบหก สี่สิบแปด หนึ่งสามสาม สามหกห้า มาลงตรงถนนบางนาตราด ตรง ตรงวัดศรีเอี่ยม หรือเลยวัดศรีเอี่ยมมาสักป้ายหนึ่งแล้วเดินย้อนเข้ามานะ เข้ามาทางที่จะเข้าถนนศรีนครินทร์ โรงแรมเมเบิลอยู่ตรงปากปากทางเลยนะคะ มาง่ายสะดวกสบาย หรือไม่ก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองง่ายสุดละ แล้วถ้าขี้เกียจเดินข้ามฟากนั่งมอไซค์วินพาข้ามไปนิดเดียวถึงหน้าโรงแรมเมเบิลเลยนะคะ ลงลงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่งมอไซค์วินตรงหน้าวัดศรีเอี่ยม ไปไปโรงแรมเมเบิลง่ายนิดเดียว หรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัด คุณก็สามารถมาเรียนเช้าและเย็นกลับได้ ด้วยการนั่งเครื่องมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ นั่ง Airport Link มาลงสถานี หัวหมากจากสถานีหัวหมากนั่งสายสีเหลืองมาลงสถานีวัดศรีเอี่ยมก็เห็นโรงแรมเมเบิลแล้วค่ะนะคะใครอยากเรียนจองมานะรับแค่เพียงสามสิบที่นั่งเท่านั้น สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงมาจองคิวดูดวงหรือมาสอบถามค่าครูกันได้สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ